อืมใช่ไอ้กินผ้าเบรกกินอะไรเต็มไปหมดเลย มันมีแต่ขึ้นอ่ะ มันไม่ได้ไหลไง
ไม่กล้า กัดเหลือเกิน
ใช่
แต่ก่อน ที่กุฏิ
สวยไหม
สวยนะ อยู่ไฟฟ้า
เห็น แล้วสเปคคุณนิวปะ อ๋อถ้างี้ตัวเล็กๆลงไม่มีแน่ ใช่ไหมใช่ไหม เห็นไหม อุ๊ยคน มีอายุมากันไม่ได้หรอก อืม ทางมันไม่ดี มันไม่เหมือนเขาใหญ่เนาะ
เดี๋ยวนึง
นี่ไงไปอุดรกันปะภูพระบาทดีกว่าเนี่ย ทางนี้แหละ เจอ
น่ะมันออกมาจากพิษโลกนะแล้วมันก็ง่วง
อืม
แล้วพอมาถึงนี้มันก็ไม่ง่วงแล้วนะ
อืม
หลุดตรงนั้นมาได้ก็ไม่ง่วงนะ
มันจะมีช่วงหนึ่งอ่ะของการขับรถอ่ะมันจะง่วงช่วงหนึ่งแค่นั้นแหละ พอมันพ้นแล้วมันก็ไม่ง่วงหรอก
ว่าแล้ววันนี้ลงไปทัวร์ดูดีกว่ามั้ง
น่าจะหมดตังค์มากกว่าอยู่บนนี้นะ เออไปนอนไหม เราเที่ยวนี้แล้วก็อันนั้นก็เราก็ไม่ต้องไปละ เหมือนกันอะ ลานหินปุ่ม นี่แหละเลยไปหน่อยเนี่ย อันนี้มันก็ปุ่มแล้วนะเนี่ย น่าจะถึงนะ แพ้เลย ไม่ได้ ไม่ได้เรียง หรือว่ามีแค่นี้ นี่หินสามวาฬ หินสามวาฬเนี่ย หนึ่ง สอง สาม
แตก
นี่ หินสามวาฬ เออ ก็คล้ายๆ หินสามวาฬ ตรงลานหินปุ่มนะ อันนี้มันแค่มาดูลานแตกของหินแค่นั้นน่ะ หมดแล้วนี่ แค่นี้เอง อ๋อ แล้วก็มี ตรงนู้นจะเป็นหน้าผาเลย
เดินไปถึงขอบได้อะ แต่เขียวสวย ขอบแบบสูงๆ ขอบ